รู้ไว้ใช่ว่า
ดอกทานตะวัน สีเหลืองสดใส สัญลักษณ์ของความเชื่อมั่น ความมั่นคง และรักเดียวใจเดียว เมื่อหันไปมองครั้งใด ดอกทานตะวันก็จะหันไปหาพระอาทิตย์อยู่เสมอ แล้วคุณฟังเคยสงสัยไหมคะว่าทำไมจึงเป็นเช่นนั้น ข้อมูลจากเพจ วิทย์สนุกรอบตัว อธิบายว่า เหตุที่ดอกทานตะวันหันตามพระอาทิตย์ เพราะการเติบโตของลำต้นทานตะวันสองฝั่งไม่เท่ากัน การเติบโตของต้นทานตะวันเกิดจากยีนที่ตอบสนองต่อแสง และนาฬิกาชีวภาพ หรือวงจรนับเวลารอบวันของต้นทานตะวัน เมื่อต้นทานตะวันอายุมากขึ้น นาฬิกาชีวภาพทำให้ลำต้นไวต่อแสงในช่วงเช้าสูงขึ้น ต้นจึงไม่เอียงไปทางตะวันตกเหมือนต้นอ่อน ในตอนกลางวัน ลำต้นด้านตะวันออกจะเติบโตเร็วกว่าด้านตะวันตก ทำให้ลำต้นค่อยๆโค้งและชี้ไปทางตะวันตก เสมือนว่าหันตามพระอาทิตย์ ส่วนในตอนกลางคืน ลำต้นด้านตะวันตก จะเติบโตเร็วกว่าด้านตะวันออก ทำให้ลำต้นโค้งไปทางตะวันออก เสมือนว่ารอพระอาทิตย์ขึ้น นอกจากนี้ ต้นทานตะวันที่หันดอกเข้าหาพระอาทิตย์ จะมีความอบอุ่นกว่า ทำให้มีแมลงมาช่วยผสมเกสรมากกว่าค่ะ
ติดตามเรื่องราวดีๆแบบนี้ในรู้ไว้ใช่ว่าทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์หลัง 6 โมงเย็นนะคะ